พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง แตกต่างอย่างชัดเจน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับรายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับก่อนที่เราจะได้ศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วยกันในวันนี้ทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวขอถือโอกาสนี้ขอบคุณพี่น้องคุณผู้ฟังนะครับเมื่อได้ติดตามรับฟังรายการนี้และรับทราบว่าเรากำลังจะจัดกิจกรรมวันคริสต์มาสเลี้ยงดูเด็กๆให้เขาได้มีโอกาสฉลองงานคริสต์มาสที่พิเศษสำหรับพวกเขานะครับคุณผู้ฟังหลายท่านก็ได้ติดต่อเข้ามาและก็ได้มีส่วนในการถวายทรัพย์เพื่อสนับสนุนโครงการจัดงานวันคริสต์มาสให้กับลูกๆในบ้านพระคุณอุปถัมภ์นะครับขอบำเหน็จพระพรของพระเจ้ามาถึงทุกท่านที่ได้มีส่วนในการถวายทรัพย์เข้ามาและทุกท่านที่กำลังเตรียมที่จะส่งของขวัญส่งขนมส่งของเล่นมาให้ขอพระเจ้าได้ทรงประทานพระพรและบำเหน็จจากฟ้าสวรรค์เกินความเข้าใจเกินที่จะนับได้มาอย่างทุกทุกท่านและครัวเรือนของท่านตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับก่อนที่เราจะศึกษาในพระธรรมของพระเจ้าด้วยกันครับผมอยากจะเชิญชวนคุณผู้ฟังที่เราจะได้ใช้เวลาภาวนาอธิษฐานร่วมกันนะครับ และผมจะขอนำพระธรรมของพระเจ้ามาเป็นคำอธิษฐานของพวกเราทั้งหลายในวันนี้จากพระธรรมสดุดีบทที่สามครับ ขอให้เราสงบใจอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้า ศัตรูของข้าพระองค์ทวีมากขึ้นเหลือเกิน คู่อริมากมายเหล่านี้กำลังลุกขึ้นต่อสู้ข้าพระองค์ เขากำลังกล่าวถึงข้าพระองค์ว่า ในพระเจ้าไม่มีทางรอดสำหรับเขา ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นโล่ล้อมรอบตัวข้าพระองค์ ป้องกันศักดิ์ศรีของข้าพระองค์ และทรงเป็นผู้ชูศีรษะของข้าพระองค์ไว้ ข้าพระองค์ร้องทูลพระเจ้า และพระองค์ตรัสตอบข้าพระองค์จากภูเขาอันบริสุทธิ์ของพระองค์ ข้าพเจ้านอนลงและหลับไป ข้าพเจ้ากลับตื่นขึ้นเพราะพระเจ้าทรงอุปถัมภ์ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่กลัวคนเป็นหมื่นๆซึ่งตั้งตนต่อสู้ข้าพเจ้าอยู่รอบด้าน ข้าแต่พระเจ้า โปรดทรงลุกขึ้น ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ โปรดทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงตบหน้าศัตรูทั้งหลายของข้าพระองค์ และทรงเลาะฟันของคนอธรรมทั้งปวง การช่วยกู้เป็นของพระเจ้า ขอพระพรของพระองค์หลั่งลงเหนือประชากรของพระองค์เทอญ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้พ้นจากปัญหาพ้นจากภัยพิบัติต่างๆข้าพระองค์ทั้งหลายรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นทางรอดทางเดียวสำหรับข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงเป็นที่กำบังที่ลี้ภัยสำหรับข้าพระองค์ทั้งหลาย แม้ว่าศัตรูมากมายโจมตีข้าพระองค์ข้าพระองค์จะรับกำลังจากพระเจ้าและจะมีโอกาสลี้ภัยอยู่ในร่มพระคุณของพระเจ้าอยู่ใต้ร่มปีกของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ศัตรูที่ล้อมรอบข้าพระองค์ที่โจมตีข้าพระองค์ในวันนี้ แม้มันจะเป็นโรคร้ายที่ใครๆบอกว่าเป็นโรคที่จะต้องตายและไม่มีโอกาสรักษา ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าศัตรูตัวนี้จะถูกกำจัดเพราะข้าพระองค์ทั้งหลายพึ่งพิงในพระองค์ด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยพระโลหิตของพระองค์จงกำจัดโรคร้ายเหล่านี้ไปให้พ้นจากข้าพระองค์ทั้งหลาย และศัตรูของข้าพระองค์ทั้งหลายในวันนี้แม้ว่าจะเป็นความขัดสนความอัตคัดความยากจนปัญหาทางด้านการเงินภาระหนี้สินความยากลำบากในการทำมาหากินของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่งดังนั้นข้าพระองค์ทั้งหลายขอพึ่งพิงพระองค์ขอวิงวอนพระองค์ที่จะช่วยปัดเป่าความทุกข์ยากความขัดสนภาระหนี้สินความยากจนทั้งหมดออกไปให้พ้นจากข้าพระองค์ทั้งหลายจากครัวเรือนของข้าพระองค์ทั้งหลายและเทพรของพระองค์ที่จะเติมเต็มยุ้งฉางคลังทรัพย์ของข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะพ้นจากความยากจนความขัดสนต่างๆได้และข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีโอกาสปรนนิบัติรับใช้พระองค์ข้าแต่พระเจ้าขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายยากจนจนเกินไปจนทำให้พระนามของพระองค์มัวหมองเพราะความยากจนความขัดสนของข้าพระองค์ทั้งหลาย และขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมั่งมีร่ำรวยจนเกินไปเพราะความมั่งคั่งร่ำรวยอาจจะทำให้ข้าพระองค์ลืมพระองค์ได้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงประทานให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีกินมีใช้ด้วยความพอดีด้วยความเหมาะสมมีมากเพียงพอที่จะดูแลครอบครัวและทำงานรับใช้ถวายในพันธกิจของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะศึกษาพระคำของพระองค์ขอให้พระคำของพระองค์นั้นเป็นพรและเป็นฤทธิ์อำนาจที่จะทำให้วิญญาณจิตชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเข้มแข็งเติบโตในพระองค์สืบสืบไป ข้าพระองค์ทั้งหลายทูลอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังครับและพระวจนะธรรมของพระเจ้าข้อคิดที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันวันนี้นะครับได้ตั้งชื่อเรื่องว่า แตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวในตอนที่โยชูวากำชับประชากรอิสราเอลนะครับในวาระที่ท่านโยชูวาอายุมากแล้วและท่านกำชับพวกเขาในการดำเนินชีวิตให้มีความแตกต่างอย่างชัดเจนที่จะไม่เข้าไปมีส่วนร่วมกับประชาชาติที่ยังคงเหลืออยู่ในดินแดนนั้นเพื่อจะไม่ทำให้แผ่นดินและเชื้อสายของพวกเขานั้นต้องมัวหมองต้องเป็นมลทินไปนะครับ เราจะมาศึกษากันต่อจากตอนที่แล้วครับในพระธรรมโยชูวาบทที่ยี่สิบสามข้อสิบสองถึงข้อสิบหกนะครับซึ่งมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เพราะว่าถ้าท่านหันกลับและเข้าร่วมกับประชาชาติเหล่านี้ที่เหลืออยู่ในหมู่พวกท่าน โดยแต่งงานกับเขา คือท่านแต่งงานกับหญิงของเขา และเขาแต่งงานกับหญิงของท่าน ท่านจงทราบเป็นแน่เถิดว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านจะไม่ทรงขับไล่ประชาชาติเหล่านี้ออกไปให้พ้นหน้าท่าน แต่เขาจะเป็นบ่วงและเป็นกับดักท่านเป็นหอกข้างแคร่เป็นหนามยอกตาจนกว่าท่านจะพินาศไปจากแผ่นดินที่ดีนี้ซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน บัดนี้ข้าพเจ้ากำลังจะเป็นไปตามทางของโลกแล้ว ท่านทุกคนได้ทราบในจิตในใจของท่านแล้วว่า ไม่มีสักสิ่งเดียวซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านสัญญาเกี่ยวกับท่านแล้วล้มเหลวไป สำเร็จหมดทุกอย่าง ไม่มีสักอย่างเดียวที่ล้มเหลว สิ่งสารพัดที่ดีซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านสัญญาเกี่ยวกับท่านได้สำเร็จเพื่อท่านฉันใด พระเจ้าก็จะทรงนำสิ่งที่ร้ายมาถึงท่าน จนกว่าพระองค์จะทำลายท่านเสียจากแผ่นดินอันดีนี้ซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านเช่นเดียวกัน ถ้าท่านทั้งหลายกระทำผิดพันธสัญญาแห่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ซึ่งพระองค์ทรงบัญชาท่านไว้ และไปปรนนิบัติพระอื่น และกราบลงนมัสการพระนั้น แล้วพระพิโรธของพระเจ้าจะพุ่งขึ้นต่อท่าน แล้วท่านจะพินาศไปอย่างรวดเร็วจากแผ่นดินที่ดีซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน คุณผู้ฟังครับจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับเราจะเห็นว่าโยชูวาซึ่งตอนนี้ท่านเป็นผู้นำของคนอิสราเอลและอายุอานามก็มากแล้วนะครับท่านพูดถึงสัจจะว่าชีวิตของท่านก็จะเป็นไปตามโลกตามวาระของมันไม่มีสิ่งใดควบคุมได้ แต่สิ่งที่ท่านยืนยันและกำชับประชากรอิสราเอลก่อนที่ท่านจะจากไปนั้นมีความสำคัญมากสำหรับพวกเขานะครับ ท่านเตือนพวกเขาถึงอันตรายในการที่คนอิสราเอลจะไปแต่งงานร่วมกับประชาชาติที่เหลืออยู่ในดินแดนที่พวกเขายึดครองนั้น สาเหตุที่โยชูวาเตือนพวกเขาไม่ให้ไปแต่งงานกับประชาชาติเหล่านั้นเพราะว่าคนเหล่านั้นจะกลายเป็นเหมือนกับดักจะเป็นหอกข้างแคร่ที่จะมาทำลายพวกอิสราเอลเพราะพวกเขาละเมิดคำสั่งของพระเจ้านั่นเองนะครับ คุณผู้ฟังครับโยชูวาได้กำชับพวกเขานะครับว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อพระองค์รักษาพระสัญญาและประทานสิ่งดีที่พระองค์สัญญาจะมอบให้กับเขาทุกประการตามที่พระองค์ได้สัญญาไว้นั้นพระองค์ทำได้เช่นใดและพระองค์ก็จะกระทำการพิพากษาและนำความพินาศมาถึงพวกเขาได้เช่นเดียวกันถ้าพวกเขาประนีประนอมละเมิดคำสั่งและพระสัญญาของพระเจ้านะครับพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อทั้งพระคุณและการพิพากษานะครับ คุณผู้ฟังครับนั่นหมายความว่าคนอิสราเอลจะต้องมีความชัดเจนมีความแตกต่างไม่อลุ่มอล่วยและไม่มีส่วนร่วมไม่แต่งงานกับคนต่างชาติเหล่านั้นนะครับพูดถึงเรื่องนี้ทำให้ผมคิดถึงพระธรรมของพระเจ้าตอนหนึ่งนะครับจากพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อสิบสามที่พูดถึงเรื่องของการที่เราทั้งหลายเป็นเหมือนเกลือของแผ่นดินโลกจะต้องรักษาความเค็มเอาไว้นะครับพระธรรมของพระเจ้าได้เตือนเอาไว้สำหรับเราทั้งหลายในยุคปัจจุบันนี้ด้วยเช่นเดียวกันว่าเราจะต้องรักษาความเค็มและจะต้องเป็นผู้ที่มีเอกลักษณ์และรักษาความบริสุทธิ์ในทางของพระเจ้าเอาไว้เราจะไม่ประนีประนอมไม่อลุ่มอล่วยในเรื่องของความเชื่อแต่เราจะรักษาความเชื่อของเราเหมือนเกลือที่รักษารสเค็มไว้ตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
อย่าสร้างธรรมโจรขึ้นในดวงใจ ด้วยว่าหทัยนั้นเป็นวิหารสุดท้า พระเจ้าสถิต ประทับภายในนั้นนาท่านอย่าสะสมชั่วร้ายมารยากิเลสตัณหาราคิน อย่าให้ดวงใจท่านเป็นธรรมโจร เกลือบว่าจะโดนพระพิพากษาตัดสิน วิหารดวงใจ ควรไร้บรรดาราคินจงมอบถวายพระคริสต์ผู้มิน ครอบครองด้วยพอพระทัย ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายท่านใส พระโปรดสร้างไว้เป็นวิหารของพระวิญญาณ ซึ่งแสนศักดิ์สิทธิ์ พระคริสต์คอยอภิบาลด้วยพระซื้อท่าน ข้าสูงสุดจำนั้น หากเกิดทำโจรขึ้นในดวงใจ ท่านได้ทำลายล้างพระวิหารดุจกัน พระจะทำลายลงพระอาญาท่านพลันจงมอบร่างกายชีวิตวิญญาณถวายพระเกียรติพระองค์ ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายท่านใส พระโปรดสร้างไว้เป็นวิหารของพระวิญญาณ ซึ่งแสนศักดิ์สิทธิ์ พระคริสต์คอยอภิบาลด้วยพระซื้อท่านข้าสูงสุดจังงัน หากเกิดทำโจรขึ้นในดวงใจ ท่านได้ทำลายล้างพระวิหารดุจกัน พระจะทำลายลงพระอาญาท่านพลันจงมอบร่างกายชีวิตวิญญาณ ถวายพระเกียรติพระองค์